ถามกันมาเยอะมากเลยนะคะ หลังไมค์ว่าถ้าเกิดปรับโครงสร้างหนี้แล้วเนี่ยขอสินเชื่อใหม่ได้ไหม
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ
คุณสามีรีวิ
มีรีวิว
วค่ะ
ยอดฮิตเหลือเกินพี่นิว
วัน อ่านะคะ
มันเป็นยังไงกันกับไอ้คำว่าปรับโครงสร้างหนี้แล้วจะมาขออีกคันหนึ่งได้ไหม
ใช่เอ่อล่าสุดเลยลูกค้าบอกว่าค่างวด เก้าพัน
อ่า
อ่าแล้วผ่อนไม่ไหวเลยปรับโครงสร้างหนี้เหลือค่างวดเดือนละ หกพัน
อ๋อ
อ่า หกพันก็ผ่อนมาได้ละปีสองปี
อืม
แล้วพอพอมาขอเอ่อมาจะมาขอสินเชื่อใหม่กับ เอส ซี ซี ได้ไหม ก็ปรึกษาแบงค์ไปแล้วอาจจะแบบ
เป็นไง
เนาะน่าจะยากนิดนึง
คืออย่างนี้เหมือนพี่นิวพูดอะครับว่าตอนนี้รัฐบาลมีโครงการเช่นคุณสู้เราช่วย
ค่ะ
โครงการเพื่อเปลี่ยนสัญญาให้ผ่อนน้อยลง แต่ถามว่าถ้าคุณเข้าโครงการพวกนี้เมื่อไหร่นะครับเฮียบอกได้เลยนะ
ค่ะ
คุณไม่ติดเครดิตแน่นอนนะ
ไม่ติดค่ะ
แต่คุณจะผ่อนค่างวดลดลง
ใช่แล้ว
แต่สิ่งหนึ่งเลยคือแบงค์เขากลัวมากกับการที่คุณจะเป็นหนี้ใหม่
ใช่แล้วก็ในเมื่อคุณบอกว่า เก้าพัน ไม่ไหวหกพันคุณไหว
ถูกต้อง แล้วทำไมคุณจะมาเอาอีก
ใช่แล
เพราะฉะนั้นบางคนที่ปรับโครงสร้างหนี้นะครับ
้วนะคะ
จะถูกฟรีซนะ ไม่สามารถขอสินเชื่อได้แล้วแต่แบงค์นั้นหนึ่งปีสองปีสามปีแล้วแต่แบงค์นั้น
หรือว่าจะผ่อนจนหมดสัญญาแล้วถึงขอสินเชื่อใหม่ได้
ถูกต้อง
นะคะ
ก็เฮียเป็นกำลังใจให้คนที่ปรับโครงสร้างหนี้แล้วกัน เป็นเราเราก็อยากผ่อนถูก
แล้วก็ ใช่แล้ว
จากผ่อนเดือนละหมื่นขอห้าพันก่อน แล้วเดี๋ยวยังไงสักสองเดือนไปขออีกคันหนึ่ง
แล้ว แล้วถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดดิฉันเข้าโครงการคุณสู้เราช่วยอ่ะ
อ่ะ
ดิฉันจะมาขอสินเชื่อใหม่ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
อ่า
ถ้าคุณสู้เราช่วยของรัฐบาลนะ อย่างเช่นคุณผ่อนเดือนละหมื่นปีแรกคุณเอาไปห้าพัน
จ้ะ
ปีที่สองเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คุณผ่อนแค่เจ็ดพัน
จ้ะ
ปีที่สามเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณผ่อนแค่เก้าพัน
อ่า
หลังจากนั้นฟรีดอกเบี้ยให้ทุกอย่างแต่คุณจะทำอะไรไม่ได้เลย
จ้ะ
ขอสินเชื่ออะไรไม่ได้เลยนะสามปี
กี่ปีสามปี
สุดยอดไหม
สามปีถึงจะมีหนี้ก้อนใหม่ได้
ก็ดีนะเป็นคนใสเลย
อ่าก็เหมือนกับว่าให้เคลียร์กันหนี้ก้อนก้อนก้อนเก่าให้จบก่อนอ๋อ
ให้จบแล้วค่อยไปขอใหม่
แล้วค่อยอยากจะได้อะไรค่อยว่ากันใหม่อีกสามปี
แต่เฮียชอบนะโครงการนี้ก็เป็นกำลังใจให้คนไทยเป็นหนี้เท่าที่ไหวแล้วกัน
จ้ะเป็นหนี้เท่าที่ไหว
เวลาแบงค์เขาชอบพูดว่าอะไร กู้เท่า
กู้เท่าเท่าที่จำเป็น
ก็อีกหนึ่งสาระดีๆนะครับ
ได้
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่กำลังจะหารถนะ ก็ทำการบ้านหาข้อมูลดีๆ
ค่ะ ค่ะ
จะได้ไม่เสียแท็กซิ่ง
ก็สรุปเลยหนึ่งถ้าเกิดปรับโครงสร้างหนี้ยังขอสินเชื่อใหม่ใหม่ไม่ได้สองคุณสู้เราช่วยเข้าโครงการแล้วสามปีค่อยเจอกันใหม่
ถูกต้อง ถูกต้องขอสินเชื่อใหม่ไม่ได้นะครับผมอ้าว
นะคะ โอเคค่ะ
พี่นิวฝากหน่อย
ถ้าเกิดนะคะท่านผู้ชมท่านไหนนะคะอยากทราบสาระดีๆนะคะเนื้อหาโดนๆนะคะกับรถสวยๆราคาเบาๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องคุณสามีรีวิ
มีรีวิวขอบคุณนะครับ
ว